เอ้ยกูก็ถ่ายอย่างเงี้ยแหละ ไม่ชอบอ่ะเธอถ่ายกล้องหลังทางกล้องหลังกล้องหน้านี่ทำไม่ได้จริงๆ เอาเธอบอกเธอจะทำยูทูบเป็นเตยอย่างนี้ เออฉันอยากทำแต่มันไม่ได้
ชวิงเดี๋ยวเราไปใส่ฟิลเตอร์
โอ้ได้แล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเข็มจีรา
ตอนนี้นะคะ
แอดไม่ได้
บ่ายโมงสี่สิบแปดแล้วค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่เรียนคะ
เพราะว่า คอมใช้ไม่ได้นะคะ อืม
เราเรียนวิชาอะไรกันคะวันนี้
นี่นะคะเราเรียนตอนเช้าเราเรียนอังกฤษนะคะกับ ตอนบ่ายเราเรียนเด็กกันค่ะ
A few moments later.
ทุกคน ให้ทายว่ากำลังจะไปไหน เฉลยจ้า ไปทำเล็บ เรานัดร้านไว้ห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งกว่าๆ โอ้ย ลืมกุญแจรถ กูจะบ้า ลืมกุญแจรถ Oh my god เอากุญแจรถกันค่ะ เพื่อนๆแต่งหน้าห้อง เตรียมคริสต์มาสอ่ะลืมแกะโบด้วยอ่ะ จะบ้า ยืมรถมิจจี้ ถ่ายยาวเลยไหม โอเค เจอกันร้านทำเล็บจ้า ทุกคนถึงร้านทำเล็บแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำเล็บแล้วก็มารอดูหลังทำเสร็จกันนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลต่อ เดี๋ยวเข้าไปดูสีเล็บที่เซ็นทรัลนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลำปางนะคะ เรากำลังจะ ไปซื้อของขวัญ แลกในแถวรหัสนะคะ หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป ไม่เกินสองร้อย ทุกคนอยากเห็นสีเล็บหรือยัง นับถอยหลัง ใน ในคนเยอะอะแป๊บนึง
เออว่ะเรายังไม่ได้ตกเบิกเงินเดือน
ประมาณสามสองหนึ่ง น่ารักไหม แค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ของขวัญอะไร เรากำ เรากำลังจะไปที่โมชินะ
Two thousand years later.
ถึงวิไลแล้ว คือแบบ รู้สึกเหนื่อยอยู่นะ อาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง คือไม่ชอบถ่ายวิว ชอบถ่ายหน้าตัวเองนะจ๊ะ ฝากถึงคนดูในอนาคต อาจจะเห็นหน้าใบเตยจนเบื่อนะจ๊ะ